สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากัน โดยพวกเราเนี่ยเคยเรียงลำดับของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าเอ๊ะถ้าคุณครูต้องการที่จะเรียงลำดับของเศษส่วนที่ตัวเศษเนี่ยเท่ากันเนี่ยเราอ่ะจะเรียงลำดับได้อย่างไร เรามาดูตัวอย่าง ถ้าคุณครูนะคะต้องการที่จะเรียงลำดับเนี่ยเศษส่วนจากมากไปน้อยมีแค่จำนวนที่เป็นเศษส่วนทั้งหมดสี่จำนวนเราจะเรียงลำดับของเศษส่วนสี่จำนวนนี้เนี่ยได้ว่าอย่างไร นักเรียนจะเห็นนะคะว่าเศษส่วนที่เรามีทั้งสี่จำนวนเนี่ยเป็นเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันซึ่งตัวเศษในข้อนี้ก็คือเลขสามนี่เรามีตัวเศษที่เป็นเลขสามเท่ากันเลยดังนั้นนะคะการที่เราต้องการที่จะเรียงลำดับของเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากันเนี่ย ให้นักเรียนพิจารณาตัวส่วนของเศษส่วนนั้นค่ะ ถ้าเศษส่วนใดนะคะตัวส่วนเนี่ยมีค่ามาก เศษส่วนนั้นก็จะมีค่าน้อยแบบที่เราเคยเปรียบเทียบกันไปยิ่งตัวส่วนมากเท่าไหร่เศษส่วนนั้นก็ยิ่งจะมีค่าน้อยเท่านั้น ดังนั้นในข้อที่หนึ่งเนี่ยเราต้องการที่จะเรียงจากมากไปน้อยเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องไปดูว่าตัวส่วนของเศษส่วนใดเนี่ยที่มีค่าน้อยที่สุด เพราะว่าถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมีค่าน้อยที่สุดเศษส่วนนั้นจะมีค่ามากที่สุด อย่างในข้อที่หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวส่วนที่น้อยที่สุดจะเป็น เลขสามใช่ไหมคะแล้วถัดมาก็จะเป็นตัวส่วนที่เป็นเลขห้าถัดมาก็จะเป็นตัวส่วนที่เป็นเลขแปดและสุดท้ายก็จะเป็นตัวส่วนที่เป็นเลขสิบสอง ดังนั้นนะคะเราก็จะเรียงลำดับของเศษส่วนในข้อที่หนึ่งจากมากไปน้อยได้ว่า เศษสามส่วนสาม เศษสามส่วนห้า เศษสามส่วนแปด และเศษสามส่วนสิบสอง ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งข้อค่ะ ถ้าคุณครูต้องการที่จะเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากในข้อที่สองเนี่ยคุณครูเนี่ยจะเรียงลำดับได้ว่าอย่างไร ถ้าคุณครูต้องการที่จะเรียงลำดับของเศษส่วนจากน้อยไปมากนะคะคุณครูก็จะต้องดูว่าตัวส่วนของเศษส่วนใดเนี่ยมีค่ามากที่สุด เพราะถ้าตัวส่วนของเศษส่วนใดมีค่ามากที่สุด เศษส่วนนั้นจะมีค่าน้อยที่สุด ในข้อนี้นะคะ ตัวส่วนที่มีค่ามากที่สุดก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด รองลงมาก็จะเป็น สิบห้า และสุดท้ายก็จะเป็นเลขเก้าตรงนี้ ดังนั้นข้อที่สองเราก็เลยจะเรียงลำดับของเศษส่วนจากน้อยไปมากได้ว่า เศษเจ็ดส่วนยี่สิบเอ็ด เศษเจ็ดส่วนสิบห้า และเศษเจ็ดส่วนเก้า หลังจากที่พวกเราดูตัวอย่างกันไปแล้ว ต่อไปเนี่ยเรามาลองทำแบบฝึกหัดของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ แบบฝึกหัดที่คุณครูจะพาพวกเราทำในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ จากนั้นเรามาดูแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กันค่ะ ข้อที่หนึ่งใหญ่ตรงนี้นะคะ เขาให้เราเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อย ข้อที่หนึ่งเรามาดูค่ะ เขาให้เศษสี่ส่วนหก เศษสี่ส่วนเก้า และเศษสี่ส่วนสิบเอ็ดมา ดังนั้นนะคะ เราจะเรียงลำดับในข้อนี้จากมากไปน้อยใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมาพิจารณาที่ตัวส่วน เราต้องดูว่า เอ๊ะ ตัวส่วนใดเนี่ยมีค่าน้อยที่สุด ถ้าตัวส่วนใดมีค่าน้อยที่สุด เศษส่วนนั้นก็จะมีค่ามากที่สุด ในข้อนี้นะคะ ตัวส่วนที่มีค่าน้อยที่สุดจะเป็นเลขหก แล้วต่อมาก็จะเป็นเลขเก้า และสุดท้ายจะเป็นเลขสิบเอ็ด ดังนั้นข้อที่หนึ่งเราก็เลยจะเรียงลำดับของเศษส่วนได้ว่า เศษสี่ส่วนหก เศษสี่ส่วนเก้า และสุดท้ายเศษสี่ส่วนสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะในข้อที่สอง ข้อที่สองเขาให้เศษส่วนมาก็คือเศษหกส่วนสิบสอง เศษหกส่วนแปด เศษหกส่วนเก้า และสุดท้ายเศษหกส่วนสิบสาม เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะเรียงลำดับของเศษส่วนจากมากไปน้อย นักเรียนก็จะมาดูที่ตัวส่วน ว่าตัวส่วนใดเนี่ยมีค่าน้อยที่สุด เราก็จะเห็นว่าตัวส่วนที่มีค่าน้อยที่สุดจะเป็นเลขแปด แล้วถัดมาจะเป็นเลขเก้า แล้วก็จะเป็นเลขสิบสอง สุดท้ายจะเป็นเลขสิบสาม ดังนั้นข้อที่สองเราจะเรียงลำดับของเศษส่วนจากมากไปน้อยได้ว่า เศษหกส่วนแปด เศษหกส่วนเก้า เศษหกส่วนสิบสอง และสุดท้ายเศษหกส่วนสิบสาม ถัดมานะคะข้อที่สามเขาให้เศษส่วนเรามานะคะก็จะมีเศษเก้าส่วนสิบเศษเก้าส่วนสิบสี่เศษเก้าส่วนสิบเก้าเศษเก้าส่วนเก้าและเศษเก้าส่วนสิบห้า ข้อที่สามถ้าเราต้องการที่จะเรียงลำดับของเศษส่วนจากมากไปน้อยนักเรียนก็เหมือนเดิมเลยค่ะดูที่ตัวส่วน ว่าตัวส่วนใดเนี่ยน้อยที่สุด เราก็จะเห็นว่าเป็นเลขเก้าถัดจากเลขเก้าก็จะเป็นเลขสิบจากนั้นก็จะเป็นสิบสี่ แล้วก็จะเป็นสิบห้าสุดท้ายก็จะเป็นสิบเก้า ดังนั้นในข้อที่สามนะคะเราจะเรียงลำดับของเศษส่วน นี้ได้ว่า เศษเก้าส่วนเก้า เศษเก้าส่วนสิบ เศษเก้าส่วนสิบสี่ เศษเก้าส่วนสิบห้าและสุดท้ายเศษเก้าส่วนสิบเก้าค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สองค่ะเรามาดูข้อที่สองใหญ่นะคะคำสั่งของเขาเขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนและ เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งเขาให้เศษส่วนมานะคะก็จะมีเศษห้าส่วนสิบ เศษห้าส่วนห้าเศษห้าส่วนแปดถ้าเราต้องการที่จะเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากนะคะเราก็ต้องมาพิจารณาที่ตัวส่วนของเศษส่วนดังนั้นเรามาดูข้อที่หนึ่งเรามาดูที่ตัวส่วนนะคะตัวส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นเลขสิบ เป็นเลขห้าแล้วก็เป็นเลขแปด ถ้าเราต้องการที่จะเรียงจากน้อยไปมากให้เราดูว่าตัวส่วนของเศษส่วนใดมากที่สุด ก็คือ เศษห้าส่วนสิบใช่ไหมคะเพราะว่ามีตัวส่วนเป็นสิบดังนั้นนะคะเศษห้าส่วนสิบก็จะมีค่าน้อยที่สุด ถัดจากเศษห้าส่วนสิบนะคะก็จะเป็นเศษห้าส่วนแปดและสุดท้ายเป็นเศษห้าส่วนห้าค่ะ จากนั้นเรามาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเศษส่วนที่เขาให้มาเศษเจ็ดส่วนเก้า เศษเจ็ดส่วนสิบสี่ เศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด และเศษเจ็ดส่วนแปด ถ้าเราต้องการที่จะเรียงลำดับในข้อที่สองเนี่ยเราต้องการที่จะเรียงจากน้อยไปมาก เราก็ต้องพิจารณาที่ตัวส่วนเหมือนเดิมค่ะเรามาดู ถ้าตัวส่วนตัวใดนะคะมีค่ามากที่สุด เศษส่วนนั้นเนี่ยจะมีค่าน้อยที่สุดเราก็จะเห็นว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสี่นะคะที่มีตัวส่วนมากที่สุด เพราะว่าส่วนเป็นสิบสี่ รองลงมานะคะก็จะเป็นส่วนที่เป็นสิบเอ็ดถัดจากนั้นก็จะเป็นส่วนที่เป็นเก้าและสุดท้ายก็จะเป็นส่วนที่เป็นแปด ดังนั้นข้อที่สองนะคะเราจะสามารถเรียงลำดับของเศษส่วนในข้อที่สองเนี่ยจากน้อยไปมากได้ก็คือเศษเจ็ดส่วนสิบสี่ เศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ด เศษเจ็ดส่วนเก้าและเศษเจ็ดส่วนแปดนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ เศษส่วนที่เขากำหนดให้นะคะก็จะมีเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด เศษเก้าส่วนสิบเจ็ด เศษเก้าส่วนสิบสาม เศษเก้าส่วนสิบสองและสุดท้ายเศษเก้าส่วนสิบสี่ จากนั้นเราจะมาเรียงลำดับของเศษส่วนที่เขากำหนดให้นะคะโดยเราจะเรียงจากน้อยไปมาก เราก็จะมีวิธีการคิดเหมือนเดิมค่ะเราจะไปดูที่ตัวส่วน เราไปดูว่าเอ๊ะส่วนตัวใดของเศษส่วนทั้งห้าตัวเนี่ย ส่วนตัวใดหน้าที่มีค่ามากที่สุด เราก็จะเห็นว่าเศษส่วนนะคะตัวส่วนที่มีค่ามากที่สุดก็จะอยู่ที่เศษเก้าส่วนสิบเจ็ดเพราะว่ามีส่วนเป็นสิบเจ็ด ถัดจากนั้นก็จะเป็นเศษเก้าส่วนสิบสี่เพราะมีตัวส่วนเป็นสิบสี่ หลังจากนั้นก็จะเป็นเศษเก้าส่วนสิบสาม และหลังจากนั้นก็จะเป็นเศษเก้าส่วนสิบสองและสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด ดังนั้นเราก็จะมาเขียนคำตอบในข้อที่สามเลยค่ะ เศษเก้าส่วนสิบเจ็ด เศษเก้าส่วนสิบสี่ เศษเก้าส่วนสิบสาม เศษเก้าส่วนสิบสองและสุดท้ายเศษเก้าส่วนสิบเอ็ด จากนั้นนะคะเรามาดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่นักเรียนจะเห็นว่าโจทย์เขาให้แค่ตัวเศษเรามาใช่ไหมคะก็คือเขาให้แค่เลขแปดเรามา นักเรียนจะเห็นว่าเขาไม่ได้เขียนตัวส่วนให้เรา ดังนั้นนะคะเราจะต้องมาเขียนตัวส่วนเองค่ะ โดยตัวส่วนที่นักเรียนจะเขียนลงไปทั้งสี่ช่องนี้นะคะจะต้องเป็นตัวส่วนหรือว่าตัวเลขที่แตกต่างกันทั้งสี่ตัวค่ะ และตัวเลขที่นักเรียนจะเขียนลงไปนะคะเราจะสามารถเขียนตัวเลขได้แตกต่างกันอย่างเช่นนะคะคุณครูจะเขียนส่วนในตัวเลขแรกตรงนี้นะคะคุณครูจะเขียน เลขแปดลงไป แล้วเศษส่วนตัวที่สองตรงนี้คุณครูจะเขียนตัวส่วนนะคะเป็นเลขเก้า ตัวที่สามนะคะเศษส่วนตัวที่สามคุณครูจะเขียนตัวส่วนเป็นเลขสิบ และสุดท้ายนะคะเศษส่วนตัวที่สี่คุณครูก็จะเขียนตัวส่วนนะคะเป็นเลขสิบเอ็ด ดังนั้นในข้อนี้นะคะนักเรียนอาจจะเขียนตัวส่วนเนี่ยแตกต่างจากคุณครูก็ได้ค่ะ และหลังจากที่คุณครูเขียนตัวส่วนลงไปเสร็จแล้ว คุณครูก็จะทำการเรียงลำดับของเศษส่วนทั้งสี่จำนวนนี้ค่ะ โดยเราจะเรียงจากน้อยไปมาก เราก็จะพิจารณาที่ตัวส่วน เรามาดูตัวส่วนของเศษส่วนทั้งสี่ตัวนี้ว่าตัวใดเนี่ยตัวส่วนมากที่สุด นักเรียนก็จะเห็นว่าตัวส่วนมากที่สุดนะคะ ก็คือเลขสิบเอ็ด ถัดลงมาก็จะเป็นเลขสิบ จากนั้นก็จะเป็นเลขเก้า และสุดท้ายก็จะเป็นเลขแปด ดังนั้นในข้อที่สี่ คุณครูจะเรียงลำดับของเศษส่วนจากน้อยไปมากได้ว่า เศษแปดส่วนสิบเอ็ด เศษแปดส่วนสิบ เศษแปดส่วนเก้า และสุดท้ายเศษแปดส่วนแปด